สวัสดีค่ะ แม่บุญนะคะ วันนี้มาพาทำขนมกันอีก หายหน้าหายตาไปนานนะคะ ก็มีภาระอย่างกิจอย่างอื่นทำ วันนี้แม่บุญจะมาทำขนมฝรั่งเศส <laughs> มีชื่อเรียกว่า Financiers นะคะ ที่จะต้องเตรียมเอาไว้ก็คือพิมพ์เล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้แม่บุญเตรียมเอาไว้เป็นพิมพ์ซิลิโคนนะคะ แล้วก็ในสัดส่วนที่จะต้องทำในวันนี้มันก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ มีผงอัลมอนด์นะคะ แล้วก็มีอัลมอนด์แบบเป็นชิ้นๆแบบนี้ด้วยนะคะ ที่เขาสไลด์เอาไว้แล้วอ่ะ อันนี้จะเอาไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ 4 ฟอง แต่ว่าเราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เตรียมเอาไว้ แล้วก็จะมีเนยเนี่ยแม่บุญเอาไปตั้งไฟเอาไว้ ให้เขาเรียกว่าเป็นนัวเซตมันก็จะเป็นมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามากรองแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ร้อนๆใช้ไม่ได้นะคะ ต้องใช้ตอนเย็น อันนี้ตอนที่เนยเย็นนะคะ ไม่ใช่ตอนเย็น ไม่มีอะไรมากนะคะในการทำก็ผสมส่วนผสมแห้งลงไปก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำตาลไอซิ่ง มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็มีผงอัลมอนด์นะคะ จากนั้นก็จะใส่เกลือเข้าไปสักหยิบมือหนึ่ง อุ๊ย อันนี้เยอะไป นิดนึงนะคะ แค่นี้พอใส่พอให้ปลาแล่มปลาแล่มนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ในระหว่างที่จะเตรียมของนะคะ ก็อย่าลืมไปเปิดเตาอบเอาไว้นะคะ ที่ 200 องศา แต่ว่าเวลาอบเนี่ยเราจะใช้แค่ 180 นะคะ อบ 25 นาที อันนี้ทำส่วนผสมให้เข้ากันนะคะอากาศมันชื้นน่ะ น้ำตาลไอซิ่งมันจะเกาะตัวเป็นก้อนๆนิดนึงนะ จากนั้นเราก็จะมาตีไข่ มาแยกในส่วนของไข่นะคะ เราจะใช้ไข่ขาว แล้วก็จะเก็บไข่แดงเอาไว้นะคะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่า ถ้าหากว่าไข่ขาวเสียเนี่ย เราจะได้เห็นนะคะว่าเขาเสีย จะได้ไม่ใช้ ก็จะตีทีละลูกนะคะ เอาออกมาใช้ทีละลูก ในส่วนของไข่แดงก็เอาไปทำขนมอย่างอื่นได้นะคะ หรือว่าจะไปทำอาหารก็ได้ อันนี้ฟองเล็กหน่อยเป็นไข่ที่บ้านนะคะ ไข่เจ้าลูกเจี๊ยบที่บ้าน ระวังนะคะ บางทีมันจะมีเศษของไข่ไก่หล่นลงไปนะคะ จากนั้นก็จะใส่ลงไป แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ มันจะค่อนข้างหนืดๆนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะใส่เนย อันนี้น้ำตาลไอซิ่งมันเป็นก้อนนะคะ จะพยายามตีให้มันละลายหน่อยเพราะว่า อากาศมันชื้นนะคะ แม่บุญก็ไม่ค่อยจะมีแรงซะด้วยสิ <laughs> เอาละค่ะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมของเนยนะคะ ตีให้เขาเข้ากันนะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้นะ แม่บุญหมดแรง <laughs> ไม่ค่อยมีแรงนะคะ ไม่ค่อยมีเป็นคนไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอาละค่ะ ก็ได้สัดส่วนนี้แล้วต่อไปก็ เราก็จะนำมาผสม เอ้ยไม่ใช่ นำมาเทใส่ถาดนะคะ ลืมไปนะคะ โดยที่ว่าขนมเนี่ยมันจะค่อนข้างหวาน ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันน่ากินขึ้น แม่บุญก็จะใช้เปลือกส้มใส่ลงไปนะคะ มันจะได้หอม เวลาขูดอย่าให้ถูกส่วนในส่วนของสีขาวนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ขม ให้ใช้ในส่วนเป็นสีเหลืองๆเท่านั้น ใช้ส้ม BO นะคะ ส้มที่ไม่มีสารเคมี มันจะได้ไม่เป็นอันตราย เพราะว่าเราใช้เปลือกเขาลงไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ในสูตรฝรั่งเขาไม่มีใส่ เพราะว่าแต่เห็นว่ามันหวานนะคะ มันหวานมากไป ทั้งหวานทั้งมัน ก็เลยเอาอะไรมาตัดซะหน่อย เอาละค่ะ คนต่อนะคะ เดี๋ยวแม่บุญไปเอาถุงบีบกันนะ มันค่อนข้างเหนียว อันนี้ ก็เตรียม ถุงบีบไว้นะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้นี่ลงไป เมื่อกี้แอบชิมด้วยแหละ อร่อยนะคะ หอม หอมผิวส้ม เพราะว่าถ้าไม่ใส่ไปลงไปเนี่ยมันจะเป็นแบบ มันก็ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็มันจะมีแต่รสหวานอย่างเดียว แล้วก็ตัดปลาย จะหยอดแล้วนะคะ หยอดไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมานะคะ ก็เป็น3 ใน 4นะคะ อันนี้เอาไว้ทานกับชากาแฟตอนบ่ายนะคะ ทำเองอร่อยมากแล้วก็ คุมได้นะคะ ว่าจะใส่น้ำตาลใส่อะไรมากน้อยแค่ไหน ใครไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาละค่ะ มันจะเหลืออยู่หน่อยนึง แม่บุญก็จะใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ไฟได้ที่แล้ว เราก็จะเอาเข้าไปอบกัน ใช้เวลา 25 นาทีนะคะ ด้วยไฟ 180 องศา